สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิป หก แล้วนะคะ อันนี้เป็นคลิป หก นะคะ ในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ อาครูเขียนให้ตรงนี้แล้วกันจะได้สแตมป์อยู่ในนี้ คลิป หก บทที่ บทที่ สิบเอ็ด นะ เรื่องการกำหนดราคาสินค้าในหลายตลาดนะคะ คือจริงๆแล้วมันก็เป็นฟังก์ชัน สอง ตัวแปรนั่นเอง ถ้าเกิดว่ามันเป็น สอง ตลาดก็ สอง ตัวแปร นักเรียนดูนี่ ตัวละครเรามีอะไรบ้าง เรามีนะว่าสมมติว่าเรามีสินค้าชนิดหนึ่ง สินค้าชนิดหนึ่งนะคะ แบ่งออกไปจำหน่าย สอง ตลาด เช่นตลาด ตลาดภายในประเทศ ตลาดต่างประเทศ หรือว่าตลาดกรุงเทพ ตลาดต่างจังหวัด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมุตินะว่ามี สอง ตลาด แล้วทีเนี้ยเวลาขายเนี่ย ฟังก์ชันรายได้ เรียกว่า revenue function มันก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ถูกไหม อาร์ หนึ่ง คู อาร์ หนึ่ง ในรูปของ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง คือใคร เอ็กซ์ หนึ่ง คือจำนวนสินค้าที่ขายตลาด หนึ่ง กับตลาด สอง ตามลำดับ นึกออกไหมคะ แล้วเราก็จะมีต้นทุน ต้นทุนเนี่ยเขาผลิตพร้อมกัน เพราะฉะนั้นมันต้นทุนรวมนะคะ เขาเรียกว่า ซี เอ็กซ์ เป็นต้นทุนรวม เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวละครเราก็มี อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง อาร์ สอง เอ็กซ์ สอง แล้วก็มี ซี เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งก็คือ ซี เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง คือใคร เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ก็คือว่าปริมาณ ปกติ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง คือปริมาณของสินค้า ถูกไหม งานเนี้ย เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือปริมาณของสินค้าที่ขายตลาด หนึ่ง เอ็กซ์ สอง คือปริมาณสินค้าที่ขายตลาด สอง นะคะ แล้วตัวละครจะมีอะไรอีก มันจะมีแฝงตัว พี หนึ่ง พี สอง ก็คือ price ออกมาด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวครูจะค่อยๆแนะนำต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่นักเรียนควรจะรู้ก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง คือใครนะคะ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง คือใคร ซี เอ็กซ์ คือใคร อันนี้คือต้นทุนรวม เอ็กซ์ หนึ่ง ซี เอ็กซ์ คือต้นทุนรวมนะ นะคะ แล้วคราวนี้เพื่อที่เขาจะรู้เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะรู้กำไร สุดท้ายงานนี้ต้องการกำไรสูงสุด เพราะฉะนั้นกำไรคืออะไรนักเรียนค่อยๆคิด ปกติกำไร ปกตินะฟังก์ชันกำไร ก็คือฟังก์ชันรายได้ แล้วก็ลบต้นทุน ปกติจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเขียนกำไร กำไรคือ profit ตัว P ใหญ่นะ profit เมื่อขายสินค้าตลาดแรก x ชิ้น x หนึ่ง ชิ้น ตลาด สอง x สอง ชิ้นนะคะ รายได้ก็คือใคร รายได้ก็คือรายได้รวมก็คือนี้ รายได้ของตลาด หนึ่ง บวกรายได้ของตลาด สอง ถูกปะ ลบ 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 ต้นทุนรวมก็คือต้นทุนนี้ เห็นไหม ต้นทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสรุปว่าฟังก์ชันกำไรเป็นแบบนี้ อ่ะมาดูโจทย์ สมมติว่าผู้ผลิตแร่รายหนึ่ง ผู้ผลิตแร่รายหนึ่งนะคะ เขามีภายในกับภายนอกประเทศเห็นปะ ขายภายในประเทศกับต่างประเทศนะคะ แต่คราวนี้ราคามันไม่เท่ากันใช่ไหม ให้ พี หนึ่ง คือราคาตลาดภายในประเทศ พี สอง คือราคาตลาดต่างประเทศ ถูกไหม แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดคือ พี หนึ่ง มันก็ไม่คงที่หรอก มันขึ้นอยู่กับ เอ็กซ์ หนึ่ง มันขึ้นอยู่กับ เอ็กซ์ หนึ่ง คือขายได้เยอะราคาจะถูก ขายได้น้อยราคาจะแพง แต่ราคาต่อชิ้นนะ มันจะถูกจะแพงไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันของราคาของตลาดที่หนึ่ง ฟังก์ชันของราคาของตลาดที่สอง โอเคไหม ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ขายได้ ปริมาณแร่ นักเรียน นักเรียนเล็งเล็กน้อย นักเรียนอย่าหลุดนะคะ ตรงนี้นิดนึง มันไม่สำคัญมากแต่มันสำคัญนะ ไม่งั้นทำให้ตอบสุดท้ายผิด หน่วยเป็นพันบาทกับพันตัน นะคะ เราก็มีฟังก์ชันอะไรอีก เรามีฟังก์ชันต้นทุนรวม เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาถามว่า โจทย์ถามว่าผู้ผลิตควรจำหน่ายแร่แต่ละตลาดเท่าไหร่ถึงราคาเท่าไหร่ถึงจะได้กำไรสูงสุด เห็นปะ เขาต้องการกำไรสูงสุดของบริษัท แล้วนักเรียนก็ต้องมาตั้งหลักที่ โอเค ฟังก์ชันกำไร เขาต้องการกำไรสูงสุด นักเรียนก็มากองด้านกำไร กำไรคืออะไรนะ คือ P P คืออะไร เป็น revenue เป็น revenue ลบ cost เห็นปะ revenue คือรายได้ revenue คือรายได้ ลบ cost คือต้นทุนนะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นอะไรคะ มันต้องเป็นรวม กำไรรวม รายได้รวม ต้นทุนรวม นักเรียนต้องนึกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเห็นไหม เราต้องพยายามทำให้มันเหลือแค่สองตัวแปรให้ได้ ตอนนี้มันมี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง พี หนึ่ง พี สอง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำให้เหลือตัวแปรเดียวให้ได้ งานเนี่ยมันจะเหลือตัวแปรอะไรนะ ครูจะให้มันเหลือตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เท่านั้น นักเรียนจะให้เป็นเหลือตัวแปร P ครูก็ไม่ว่า แต่ว่างานเนี่ย เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ดูง่ายกว่า ง่ายกว่ายังไง เดี๋ยวครูจะใส่ให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่ารายได้เนี่ยครูจะให้มันเป็นเหลือตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะ แล้วก็ต้นทุนก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เหมือนกันนะ แล้วก็ profit ก็เป็นกำไรก็เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นค่อยๆทำนะคะ revenue ก่อน รายได้มันมาจากอะไรนะ นี่ไง รายได้ มันมาจากรายได้ของตลาดที่หนึ่ง บวกรายได้ของตลาดที่สอง ปกติรายได้คืออะไร รายได้ตลาดที่หนึ่งก็คืออะไรคะ ก็คือเอา เอาขายไปเท่าไหร่ แล้วก็ราคา สมมติว่าขายไปกี่หน่วย ราคาหน่วยละเท่าไหร่ นั่นคือ นั่นคืออันนี้นะคะ เห็นไหม คือเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยตรงเนี้ยเป็น เป็นตัน เป็นตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขายไปกี่ตัน แล้วก็ตันละกี่พันบาท หน่วยเป็นพันบาทนะ ตันละกี่พันบาท นั่นคือ นั่นคือเขาถาม เขาบอกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็หน่วยเป็นพันตันนะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นครูพูดง่ายๆ ขายไปกี่หน่วย หน่วยละเท่าไหร่ก็คือเท่านี้ ก็คือรายได้ของตลาดที่หนึ่ง รายได้ของตลาดที่สองคืออะไร เอ็กซ์ สอง พี สอง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลบ cost cost คือปกติว่าให้มา เขาให้ต้นทุนรวมมา เพราะฉะนั้นมันเป็น C ของอะไรคะ ขายได้รวมก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง นักเรียนต้องตั้งหลักแบบนี้ให้เป็นนะ ถ้านักเรียนตั้งไม่เป็นเพี้ยนขึ้นมาแล้วแย่เลยนะคะ โอเคไหม แล้วทีนี้เนี่ย พอได้แบบนี้เสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ครูอยากให้เหลือในรูปของ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำได้ เพราะว่า พี หนึ่ง เนี่ยมันสามารถเขียนในรูปของ เอ็กซ์ หนึ่ง ได้ ลบ สี่สิบ x หนึ่ง บวก x สอง p สอง ก็คือ แปดร้อย ลบ ห้าสิบ x สอง ถูกปะ แล้วก็ลบกับ C ต้นทุนรวมก็คือ ยี่สิบ นี่นะ แล้วก็บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ x หนึ่ง บวก x สอง เห็นปะ นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แค่ครู simplify นะครู simplify ครูได้ว่า p x หนึ่ง x สอง เนี่ย ครูได้เป็น สี่ร้อยแปดสิบ x หนึ่ง ลบ สี่สิบ x หนึ่ง กำลังสอง บวก หกร้อยห้าสิบ x สอง หวังว่าครูคิดเลขไม่ผิดนะ เป็นแบบนี้ละ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือ นี่คือฟังก์ชันกำไร เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนได้ฟังก์ชันกำไรแล้วเนี่ย เราต้องการกำไรสูงสุด นักเรียนก็เรียนรู้มาเยอะ diff หาจุดวิกฤต ถูกปะ หาจุดวิกฤตปุ๊บ แล้วก็มาเช็คว่ามันสูงสุดจริงหรือเปล่า มีสอง step แล้วนี่คือกำไรสูงสุด เพราะฉะนั้นครูก็ นะคะ โอเคไหม เราก็มาทำอันนี้กัน เราก็ทำ step หา หาจุดวิกฤตก่อน พอได้จุดวิกฤตปุ๊บ นักเรียนก็มาเช็คว่ามันสูงสุดหรือเปล่า นี่ไง เพราะฉะนั้นเราได้ เราได้ P มาเท่านี้ นะคะ อุ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร เบี้ยวก็เบี้ยว โอ้ เอาใหม่เถอะ นะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ว่าเราจะหาจุดวิกฤตนะ เพราะฉะนั้นครูเขียนให้ก่อน นักเรียนจะได้ไม่งงกับครู หาจุดวิกฤต หาจุดวิกฤตนะคะ หาจุดวิกฤตเนี่ย นักเรียนก็ต้องยังไงนะ ก็ diff เทียบ x หนึ่ง ถูกปะ นักเรียนก็ diff ไป ใช่ไหม diff เทียบ x สอง นักเรียนได้ หกร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อย x สอง อ่ะ ได้มาแบบนี้ เวลาจะหาจุดวิกฤตทำไงนะ จับเท่ากับศูนย์ จับเท่ากับศูนย์ปุ๊บ เราแก้สมการหา x หนึ่ง ได้หก เราแก้สมการหา x สอง ได้อะไร ได้ หกจุดห้า เนี่ย ได้จุดวิกฤตละ เพราะฉะนั้นจุดวิกฤต คือ หก กับ หกจุดห้า x หนึ่ง x สอง เก็บไว้ นั่นคือจุดวิกฤต นี่คือจุดวิกฤต หลังจากที่เราได้จุดวิกฤตแล้วเนี่ย เราก็เช็คว่าจุดวิกฤตของเราเป็นอะไรคะ เป็นจุดสูงสุดหรือเปล่านะคะ นักเรียนเช็ค เช็ค ว่าเป็นจุดสูงสุดไหม จุดสูงสุดไหมนะคะ จะเช็คนักเรียนทำยังไงก็ เอ ซี ลบ B กำลังสองไง ถูกไหม เอ ซี ลบ B กำลังสองได้มาจากอะไรคะ ได้มาจากนักเรียนก็ diff นะคะ p x หนึ่ง x หนึ่ง ใช่ป่ะ p x หนึ่ง x สอง x หนึ่งก็เหมือน x x สองก็เหมือน y แล้วก็ p x สอง x สอง อย่างเงี้ยนะคะ นักเรียน diff diff อันนี้เมื่อเทียบกับ x หนึ่งได้ลบแปดสิบ เมื่อเทียบกับ x สองเป็นศูนย์ อันนี้ diff เมื่อเทียบกับ x สองเป็นลบร้อย ถูกปะ งั้นตรงนี้ครูได้ลบแปดสิบ ตรงนี้ครูได้ศูนย์ ตรงนี้ครูได้ลบร้อย ไอตัวนี้พวกนี้มันคือ เอ บี ซี นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าเป็นอะไรคะ เอ ซี ลบ B กำลังสอง นักเรียนได้อะไร ลบแปดสิบ คูณกับลบร้อย ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามันมากกว่าศูนย์ ลบ b กำลังสอง ลบศูนย์กำลังสอง มันมากกว่าศูนย์อยู่แล้ว กับเรารู้ว่า a น้อยกว่าศูนย์ น้อยกว่าศูนย์ว่าอะไรคะ มันเว้าล่าง เว้าล่างแปลว่าอะไร จุดสูงสุด จริงๆด้วย โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนก็เลยตอบว่าอะไรคะ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าควร ควรจำหน่ายแร่ที่เราต้องการเนี่ย แร่ในประเทศตลาดในประเทศ เอ่อ หก x หนึ่งเป็นหกใช่ไหม หก แต่หน่วยเป็นอะไรคะ พันตัน นักเรียนต้องตอบอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นหน่วยมันสำคัญตรงนี้แหละ หกพัน ตัน แล้วก็ถามอะไรอีก เขาถามว่าราคาตันละเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่ ราคาตันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาอะไรคะ เท่ากี่พันตัน ราคาตันละเท่าไหร่ ก็คือหา x หนึ่ง หา p หนึ่ง มาถูกปะ หา p หนึ่ง มา เพราะฉะนั้นราคา ราคาตันละ ตันละอะไรก็คือ พี หนึ่ง ใช่ไหม พี หนึ่ง ก็คืออะไร พี หนึ่ง เรารู้ว่ามันคืออะไรนะ หกร้อยสามสิบ ลบสี่สิบ คูณ x หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ พี หนึ่ง ก็คือ หกร้อยสามสิบ ลบสามสิบ คูณกับ พี หนึ่ง ก็ได้หก ใช่ไหม ใช่ไหม สามสิบ คูณ พี หนึ่ง ป่ะ สี่สิบ คูณ พี หนึ่ง ไม่ใช่ สามสิบ สี่สิบ คูณ พี หนึ่ง ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเหลืออะไรคะ สามร้อยเก้าสิบ หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นพันบาท ใช่ไหม สามร้อย นี่นะพันบาท เวลานักเรียนตอบหน่วยเป็นพันบาทเนี่ย ก็คือนักเรียนตอบอย่างเงี้ย สามแสนเก้าหมื่น บาทเงี้ย นะคะ อย่างนี้นะ และแร่ และในตลาดต่างประเทศ ในตลาดต่างประเทศ หกจุดห้า พันตัน หกจุดห้า พันตัน นักเรียนสามารถเขียนอย่างนี้ได้ เท่านี้ตัน เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ย เอาจริงๆ เอาให้สวยๆเนี่ย นักเรียนเขียน หกพัน ตันอย่างนี้ก็ได้ ถูกป่ะ หกพัน ตัน นะคะ ราคาตันละ ราคาตันละ ราคาตันละอะไร ก็ พี สอง ถูกปะ พี สอง ก็คือเท่ากับ พี สอง บอกว่าเป็นอะไร แปดร้อยลบห้าสิบ เอ็กซ์ สอง แปดร้อย ลบ ห้าสิบ คูณ เอ็กซ์ สอง ก็คือ หกจุดห้า ซึ่งนักเรียนได้ สี่เจ็ดห้าพัน บาท นักเรียนอย่าเขียนเติมศูนย์ไปสามตัวตรงนี้นะ เครื่องหมายเท่ากับมันจะเพี้ยนนะ ถ้าเกิดนักเรียนจะเปลี่ยนนี้นักเรียนต้องเป็น เจ็ดห้า นักเรียนต้องมาเท่ากับใหม่นะคะ ไม่งั้น ไม่งั้นคณิตศาสตร์มันจะเพี้ยน นักเรียนต้องดีๆนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นคำตอบละ จบนะคะ นี่คือคำตอบของเรา อุ้ย นะคะ มันทำค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ เอาหมดเลยนิดละกัน โอเคไหมนะคะ เดี๋ยวจะงง โอเคไหม นี่คือ นี่คือคำตอบสุดท้ายของเรานะ นี่คือคำตอบสุดท้าย อ่ะ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เห็นไหมไม่ยาก นักเรียนแค่นักเรียนแค่รู้เริ่มต้นยังไงแล้วนักเรียนทำนักเรียนก็ได้ นักเรียนแค่เจ็บเก็บ concept นิดหน่อย ข้อที่แล้วเนี่ยมี concept ของ ของต้นทุนรวม ต้นทุนรวมก็คือเขาบอก สี่ เอ็กซ์ มา นักเรียนต้องใส่ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง ลงไปแทนนะคะ นักเรียนมาดูอันนี้ concept ของข้อนี้ มี concept คำว่าต้นทุนเฉลี่ย ต้นทุนเฉลี่ย คือเขาบอกว่าผลิตสินค้าหนึ่งเนี่ย มิสเตอร์นายก นายกเนี่ย เขาบอกว่าต้นทุนเฉลี่ยอยู่ในรูปนี้ นี่คือต้นทุนเฉลี่ย นักเรียนเข้าใจว่าต้นทุนเฉลี่ยไหม ต้นทุนเฉลี่ยก็คือต้นทุนต่อหนึ่งชิ้นนะคะ เขาบอกว่านายกมีลูกค้าสองคน คือนายขอกับนายคอ นายขอกับนายคอ นะคะ แล้วขอเนี่ยก็ซื้อด้วยราคา ขอซื้อ เอ็กซ์ หนึ่ง ชิ้น ชิ้นละ พี หนึ่ง บาท ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็นายคอเนี่ยจะซื้อ เอ็กซ์ สอง ชิ้น ราคาชิ้นละ พี สอง บาท ก็ถามว่ากำไรสูงสุดนายกควรขายให้ขอคอเท่าไหร่นะคะ เขาไม่ได้บอกอย่างนี้นักเรียนก็หน่วยแล้วกัน ครูชอบใช้คำว่าชิ้น แต่นักเรียนก็ แต่สุดท้ายเวลาครูเขียนจริงๆครูใช้คำว่าหน่วยนะ ครูแค่ไม่พูดหน่วย เพราะมันไม่อินเฉยๆนะคะ แต่เวลาเขียนเราก็เขียนเป็นหน่วยนะ อ่ะ มาดู ดูวิธีทำนะคะ แบบเดิมเราต้องการกำไรสูงสุด ปกติกำไรสูงสุดในรูปของอะไรนะ อ่ะ กำไร กำไรก็คือ revenue ลบ cost กำไรคือ P นะ คือ revenue ลบ cost เนี่ยมันจะ มันจะมาอย่างเงี้ย revenue ลบ cost นะคะ แล้วทีนี้มันอยู่ในรูป เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง กันไปหมดเลยนักเรียนเห็นปะในรูป เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะเป็น P นะ P เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ก็คือ revenue revenue เนี่ยก็เหมือนตะกี้คืออะไรนะ เอ็กซ์ หนึ่ง พี หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง พี สอง ถูกปะ นี่คือเงินทั้งหมดที่ได้คือรายได้ ลบ cost cost เนี่ยมันต้อง รวมทั้งหมดต้นทุนเท่าไหร่ แต่คราวเนี่ยเขาบอกต้นทุนต่อหนึ่งชิ้นมา นักเรียนต้องหาอะไร นักเรียนต้องหาต้นทุนทั้งหมด ทั้งหมดกี่ชิ้น x หนึ่งบวก x สอง ชิ้นถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็น C ต้นทุนเฉลี่ยของ x หนึ่งบวก x สอง ชิ้น อันนี้คือนี่คือเฉลี่ยต่อชิ้น ชิ้น นี่คือเฉลี่ยต่อชิ้น แล้วทั้งหมด x หนึ่งบวก x สอง ชิ้น นักเรียนต้องแปลแบบนี้ออกมาให้ได้ นี่คือต้นทุนรวมทั้งหมดที่เขาต้องจ่ายไป ถูกไหม เพราะเขาซื้อ x หนึ่ง x สอง ชิ้น ในขอซื้อ x หนึ่ง ชิ้น ในคอซื้อ x สอง ชิ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปว่าต้นทุนทั้งหมดเสียไปเท่านี้ นักเรียนค่อยๆแทนค่านะ พี หนึ่ง คือ ยี่สิบสาม ลบ สาม x หนึ่ง พี สอง ก็คือ ยี่สิบห้า ลบ สอง x สอง ถูกปะ แล้วตรงเนี้ยก็คืออะไรก็แทนค่าเข้าไปในนี้ นักเรียนก็จะได้ ใช่ปะ ก็คือ ยี่สิบ หารด้วย เอ่อ c x หนึ่ง บวก x สอง x หนึ่ง บวก x สอง แล้วนักเรียนก็บวก ห้า แล้วก็คูณกับ x หนึ่ง บวก x สอง นี่ แทนค่าปกติ แล้วนักเรียนค่อยๆ simplify นะ นักเรียนรวมกัน นักเรียนได้เป็น ยี่สิบสาม x หนึ่ง ลบ สาม x หนึ่ง กำลังสอง บวก ยี่สิบห้า x สอง ลบ สอง x สอง กำลังสอง ลบ ยี่สิบ แล้วก็ลบ ห้า x หนึ่ง บวก x สอง อย่างนี้นะ นะคะ อุ้ย อันเนี้ย อันเนี้ยครูแบบค่อยๆคูณเข้าไปนักเรียนได้เป็นแบบนี้ ค่อยๆคูณ ค่อยๆคูณเข้าไป คูณเข้าไปนี้เหลือ ยี่สิบ คูณเข้าไปตรงนี้ก็เป็นเท่านี้ อ่ะ เราครูทำให้มันสั้นๆอีกรอบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น p x หนึ่ง x หนึ่ง x สอง เนี่ย มันก็อยู่ในรูปครูรวมพจน์เฉยๆนะ เป็น สิบแปด x หนึ่ง ลบ สาม x หนึ่ง กำลังสอง บวก ยี่สิบ x สอง ลบ สอง x สอง กำลังสอง ลบ ยี่สิบ อ่ะ ครูค่อยๆคูณ ครูได้นี้ออกมา ครูก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน สิ่งที่ครูได้มาครูทำยังไง ครูก็เอามาหาค่าวิกฤตใช่ป่ะกำไรสูงสุดอีกแล้ว แล้วก็มาหาค่าวิกฤต พอได้ค่าวิกฤตแล้ว เราก็มาเลือกจุดวิกฤต จุดวิกฤตแล้วก็มาดูว่าเช็คว่าอาจสูงสุดจริงไหม สอง step เหมือนเดิม ถูกไหมไหมอ่ะก็อยู่หน้าเดียวกันนะ ครูก็ก๊อปไป แหม น่าจะที่มันจะได้ยาวๆกว่านี้เนาะ เดี๋ยวนี้เริ่มโปร อ่ะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หาจุดวิกฤตก่อนนะ หาจุดวิกฤต ปะ ทำจนชิน นักเรียนจะเห็นว่าคอนเซ็ปต์มันเหมือนกัน นักเรียนไปทำโจทย์เถอะนะคะ นักเรียนรู้ว่า พี เอ็กซ์ หนึ่ง คืออะไร คือ สิบแปด ลบ หก เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ป่ะ พี เอ็กซ์ สอง คืออะไร ของแบบเนี้ยครูอยากให้นักเรียนฟังครู นักเรียนก็ปิดของครูหยุดก่อน stop แล้วนักเรียนก็เขียนของนักเรียนเอง นักเรียนค่อยเปิดมาเรื่อยๆมาเช็คนะคะ ว่าตรงกับที่ที่นักเรียนทำไว้ไหมอย่างเงี้ย เพราะว่ามันค่อนข้างจะ routine ละนะคะ นักเรียนได้ เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ สาม เดี๋ยวนักเรียนดูคลิปนะ นักเรียนก็หยุดไว้ก่อน นักเรียนก็ทำของนักเรียนเอง แล้วมาเช็คกับครู เผื่อครูทำผิดนักเรียนได้จับได้นะ ครูไว้ใจไม่ค่อยได้หรอก ก็คือ สามห้า นะคะ จุดวิกฤตเป็น สามห้า นะคะ พอเรารู้ว่าจุดวิกฤตเป็น สามห้า แล้วไงต่อ นักเรียนก็เช็คว่าอะไรนะ เช็คว่ามันสูงสุดจริงหรือเปล่านะ เราเขียนจนจนเมื่อยแล้วครูไม่เขียนแล้วนะ ครูเวลาเช็คนักเรียนเช็คไง พี เอ็กซ์ หนึ่ง อันนี้เท่ากับลบหก พี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง diff ข้างบนได้ศูนย์ พี เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง diff ข้างล่างได้ลบสี่ถูกปะ นักเรียนก็มาดูว่า เอ ซี ลบ บี กำลังสอง นี้เป็น A เป็น B เป็น C นะคะ เอ ซี ลบ บี กำลังสองได้อะไร ได้เป็นลบหกลบสี่ลบศูนย์กำลังสอง ซึ่งมากกว่าศูนย์นักเรียนเห็นปะ มากกว่าศูนย์แต่ว่าและ A เนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์เห็นปะ A น้อยกว่าศูนย์เพราะนั้นมันเว้าล่าง เห็นปะ A น้อยกว่าศูนย์เว้าล่าง เพราะฉะนั้นก็โอเคนี่ สูงสุดสัมบูสูงสุดนะคะ เป็นจุดสูงสุด เป็นสูงสุดสัมพัทธ์เอาจริงๆแล้วเนี่ย แต่ว่า แต่ว่ามันมีแค่จุดเดียว มันไม่ได้เป็นสูงสุดสมบูรณ์ด้วย เราก็เลยรู้ว่า เพราะฉะนั้นเราก็ตอบนะคะ ตอบนะ เราก็รู้ว่านายกควรขาย มาไปอ่านโจทย์เป๊ะๆเขาเขียนว่าอะไร ควรขายสินค้านายขอนายคอเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็บอกว่าควรขายสินค้า สินค้าให้นายขอเท่าไหร่คะ นายขอสามหน่วย ครูไม่เขียนชิ้นนะ เพราะว่าเวลาเขาไม่เขียนอะไรนักเรียนเป็นหน่วยนะ ทำไม ทำไมครูเขียนชิ้นไม่ได้ เพราะมันอาจจะหน่วยเป็นกิโลกรัม เป็นตัน เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ มันก็อยู่โจทย์แต่โจทย์ไม่พูดอะไร เป็นอันรู้กันว่านักเรียนใช้คำว่าหน่วยนะ นายคอสามหน่วย อุ้ยห้าหน่วย กำไรสูงสุด ถึงจะได้กำไรสูงสุด เอางี้นะ นะคะ อ่ะ ครูขอคอมเมนต์ให้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือคำตอบนะคะ โอเค ขอคอมเมนต์ให้อย่างหนึ่ง สมมติว่าในอนาคตนักเรียนเจอโจทย์ โจทย์ของนักเรียนเนี่ย เขาไม่บอก คืออันนี้มันเป็นความ ความเลยนะ มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง พี หนึ่ง กับ พี สอง ถูกปะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง พี หนึ่ง พี สอง ถ้าเกิดครูไม่ให้แบบนี้ สมมุติตรงนี้นะ ครูดัน ดัน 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 แบบนี้นะ ครูดันเขียนว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับนะ พี หนึ่ง ลบ อ๋อ ย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่า ยี่สิบสาม ลบ ยี่สิบสาม ลบ พี หนึ่ง ส่วนสาม อย่างเงี้ย นักเรียนสามารถที่จะย้ายข้างย้ายไปย้ายมาแล้วหา พี หนึ่ง ได้ นักเรียนเห็นปะ คือ คืออันเนี้ยกับอันเนี้ยมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขา คือมันเขาให้ความสัมพันธ์มา นักเรียนสามารถแก้ไปแก้มาได้ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะ ว่า เฮ้ย เราซ้อมมา มันอยู่ในรูปของ พี หนึ่ง แล้วถ้าเกิดเขาให้เขียน เอ็กซ์ หนึ่ง เราจะทำยังไง แล้วถามว่าตรงเนี้ยจำเป็นต้องเขียนในรูปของ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ไหม ไม่จำเป็น ถ้านักเรียนเขียน พี หนึ่ง พี สอง ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดตรงนี้ให้ในรูปของ พี หนึ่ง ตรงนี้นักเรียนก็แค่แปลง เอ็กซ์ หนึ่ง ให้เป็น พี หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ให้เป็น พี สอง แต่ตรงนี้จะมีปัญหา นักเรียนต้องแปลงไว้เป็น P เลย ต้องอยู่ในรูปของ x แล้วมาทำนู่นยำยุ่นยำยี่อีก มันจะยุ่งยาก นึกออกไหม ถ้าเกิดว่ามันมีฟังก์ชัน เอ่อ มันมี มันมีต้นทุน ต้นทุนมา ต้นทุนไม่ว่าจะเป็นต้นทุนเฉลี่ย แบบข้อนี้หรือต้นทุนรวมแบบข้อที่แล้วเนี่ย อยู่ในรูป เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง มันดูง่ายกว่า แล้วตอนจบแล้วแบบว่าให้ถามถึง ถึง พี หนึ่ง พี สอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยแทนเข้าไป เข้าไปตอนจบอันเนี้ยจะง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่นักเรียนมองตรงนี้ไว้ เวลา เวลาที่เขาให้มานักเรียนสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้เป็นเฉยๆแหละนะคะ โอเค แต่ว่าปัญหาเราแบบฝึกหัดเราตรงไปตรงมานะคะ ครูอยากให้นักเรียนลอง ข้อหนึ่งเนี่ยเหมือนกันเนี่ย สุดท้ายอ่ะ อันเนี้ยเป็นการหินให้ว่าทำยังไง เอาจริงๆต้องการกำไรสูงสุดอย่างเงี้ย จริงๆต้องการกำไร ต้องการกำไรสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ย สามข้อหลังเนี่ยต้องการกำไรสูงสุด แต่ว่าอ่ะ ไปมองมุมนู้นมุมนี้เฉยๆละนะคะ โอเคไหม อย่างข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนฝึกทำนะนะคะ นักเรียนฝึกทำ แล้วเดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปสุดท้ายของบทเนี่ย ครูจะสอนเรื่องการแสวงหาความพอใจสูงสุดให้ละกันเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เบรกแค่นี้ก่อนในคลิปสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ